มาเลยจ้าเจ้า TOYOTA YARIS เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีประหยัดน้ำมัน แถมได้สียอดฮิตที่ขายดีในที่สุดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ คันนี้ก็เป็นรถปี 2016 เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาดูรอบๆคันนั่นเองนะคะ ทางด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะมีแบบตัดด้วยสีเงินแบบนี้นะคะ เพิ่มความโดดเด่นเข้าไปอีกของตัวรถนะคะ คันนี้นะคะล้อแม็กเดิมๆเลยกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยนะคะสำหรับใครที่มา หานุกนะคะ นุกก็ติดฟิล์มให้ใหม่ไปเลยนะคะ รอบคันนี่เลยนะคะ ภายในของเขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะคันนี้ได้ตัวท็อปนะคะ ก็เลยจะได้เป็นระบบ push start เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหนูสตาร์ทให้ชมกัน นี่เลยนะคะ แชร์เดียวติดเลยนะคะคันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแสนต้นๆเท่านั้นเองนะคะแอร์นะคะก็เป็นระบบดิจิตอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วิทยุ CD ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นกุญแจของเขานะคะ ระบบ push start แบบนี้นะคะ เบาะนะคะก็จะได้เป็นเบาะผ้าดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะจ๊ะเวลาจอดตากแดดนะคะ ก็ไม่อมความร้อนอีกด้วยนะ อ่ะคันนี้นะคะก็เป็นทรง 5 ประตูนั่นเองนะคะเนี่ยคันนี้ก็เป็นตัว G ตรงรุ่นเลยนะคะ นี่เลยนะคะ นี่มีราวตากผ้ามาให้ด้วย <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมนี่เลยนะคะมีไฟมาให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่นั่งตรงนี้นะคะ ก็สามารถพับเบาะเก็บไปได้เลยนะคะคันนี้นะคะรถเดิมๆจริงเลยนะคะ นุกแนะนำเลยนะคะยางอะไหล่แม่แรงมีมาให้ครบนะคะ ไม่ใช่รถน้ำท่วมไม่ใช่รถพลิกคว่ำแน่นอนนะคะน็อตเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางห้องเครื่องกันบ้างเนาะ <laughs> นี่เลยนะจ๊ะฝาถังน้ำมันนะคะ อยู่ทางด้านซ้ายนะเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะรองรับ 9195 E20 เติมได้นะจ๊ะอ่ะ คันนี้บอกเลยนะคะว่าสภาพนี้เขาแบบใหม่แล้วก็ 99.99% เลยนะคะ นี่ก็เลยห้องเครื่องของเขานะคะ บอกเลยว่าเดิมมากๆนะคะ ห้องเครื่องเดิมแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมคานเดิมนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงเดิมๆหมดเลยนะคะ ถ้าใครได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ชอบแล้วก็ถูกใจคันนี้นะคะ ราคาเพียง 399,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ จองมากับนุกได้เลยนะคะ เพียง 90 บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 065-539-0917 นะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลย แล้วก็ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ สามารถ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ